แมวมาโชว์ backspin นะครับ
มงคลเวียงศรีมา
ใกล้แข่งแล้วครับโค้ชแมว
เอฟสิบสี่
โตนู้นริว
ทำการแข่งขันคู่ที่แปด
ริวไอยราเจอ
คู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดประชาชนทั่วไปชายนพลักษ์บุญพิมพ์จังหวัดอุบลราชธานี
เจอต้นขอนแก่นนะครับ เขาอายุสามสิบเก้าปีรุ่นสี่สิบ ปีตีหน้าปีหน้าเขาตีสี่สิบปีแบ็คแฮนด์แน่นมาก
พบมงคลเวียงศรีมา เอฟสิบสี่ ทำการแข่งขันคู่ที่แปด
มงคลก็
โอ้โห
เสมอเสมอเดียวเดียวเดียว
ดิวเว้ย
ไม่ธรรมดานะพี่
ครูนัดเจอคนนี้เขาชื่อโกก้องป่ะเนาะ
ไม่เหมือนกัน
เออเขาตีเม็ดดีมากอยู่ตะวันออกดังนะเขาสอนเขาเป็นโค้ชด้วยคน
อ๋อ
ทั่วไปชายคู่ที่หนึ่ง
นี้ไง
พี่
ร้อยแปดสิบหก
เซ้งพี่เซ้งอะไรไม่ใช่เหรอ
สุชาติ
เออใช่ไหมพี่เซ้งยังเม็ดอะไรนะ
พิทักษ์ชุมศรีชนะผ่าน
โอ้โห มีแต่คู่มันๆนะตอนเนี้ย
โอ้ตีเขาดีอ่ะ
อืม
เขากล้าเล่นเขารู้ว่าเขาจะเล่นจังหวะไหน
อืม
เล่นไปกลัวมันเกินผม
อืมใช่ไหมเหมือนเราไม่ได้ทำ
เสียนิสัย
มันไม่ได้เข้าทำ
ใช่ใช่
คู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าประชาชนทั่วไปชาย
ไม่กังวลเยอะพี่กังวล
ดนัยจันถม
ลูกเสิร์ฟมันกังวลไม้สามมัน
จังหวัด
เลยแบบตี
เออ
มหาสารคาม
แบบไม่มั่นใจเลยไปต่อลูกให้มันตลอดคุณนู้นก็มันนะคุณนู้นก็มันนะ
ฉัตรชัย สิริภาจังหวัดอุดรธานี
อ๋อ
เข้าเลยอ่ะ
แข่งขันคู่ที่สาม
เดี๋ยวไปถ่าย
คู่ที่ร้อยแปดสิบเก้าประชาชนทั่วไปชายดนัยจันถม จังหวัดมหาสารคามพบฉัตรชัยสิริภาอุดรธานีแข่งขันคู่ที่สาม
เท่าไหร่ล่ะแต้มริวเนี่ย
ห้าสี่พี่
ห้าสี่เซตอะไร
ฝั่งนี้นำนะฝั่งนี้นำนะ
ลำเท่าไหร่
ห้าสี่พี่
ไม่เซตอะ
เซตฝั่งนี้นำสองหนึ่งสองต่อหนึ่งพี่
นะ
จะมาสองต่อหนึ่งดิพี่
มันอัดหรือยังเนี่ย
พี่ไปพับไปต้อมอย่างนี้
หนึ่งเท่าหรือเปล่าตอนนี้
หนึ่งเท่าพี่หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่านะครับ เซ้งยางเม็ดเจอคูนัทขอนแก่น
ไอ้นี่ดีดีดี
ริวโดนนำเจ็ดสี่นะครับ โอ้โหนำสามศูนย์
อยู่เรียวไม่กล้าเตะพี่
ห้าต่อเจ็ดริวตามห้าเจ็ด อือหือ
แบ็คแฮนด์เขาแบบ
อืมฟรี
มากเลยอ่ะ
กล้าตี
แฮนด์แบบ
เอาเว้ย
เจ็ดเท่าแล้ว
เจ็ดเท่าแล้วไปริวไล่มาเจ็ดเท่า
แต่ ตั้งแต่
ตั้งแต่เจ็ดสามเจ็ดสี่มั้ง
แต่เจ็ดสี่พี่เจ็ดสี่
นี่เซตใครนำเนี่ย
ฝั่งนี้นำมาฝั่งเนี่ยนำนำสองหนึ่งพี่เปล่าวะ
เซตสองนำเซตเท่าไหร่ ต้นขอนแก่นนำสองหนึ่งนะครับขอทำเอาอ้าวมาดูโค้ชแมวต่อนะครับเซตสองเซตแรกโค้ชแมวนำหนึ่งศูนย์เดี๋ยวเขาไปดูริวครับ เซตสี่ นี่เซตสองนะครับแมวโค้ชแมว นี่ครับ backspin เขาครับ
โอ้แบ็คสุดยอดจริง
อืมมัน backspin ได้ดีครับ โค้ชแมวเขา backspin ได้ดีครับ โอ้โหคู่นี้ก็มันครับยังเม็ดกับคุณนัท
คู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบประชาชนทั่วไปชาย
โอ้โห
ดำรงศักดิ์หนองของ
backspin ลงเลยแล้วครับ
เอส เค ที สุรเชษฐ์
โต๊ะริวเริ่มไหมครับเซตสี่
โสดวุฒิ
เจ็ดเท่า
บี อาร์ ยูเทนิสแข่งขันข้อที่สี่
ต้นขอนแก่นนำอยู่สองหนึ่ง นำสองต่อหนึ่งเซต
คู่ที่ร้อยเก้าสิบทั่วไปชายดำรงศักดิ์หนองของ เอส เค ที
แบ็คแฮนด์โอ้โหไม่
อืม
สุรเชษฐ์โสดวุฒิ
งอ คือแบบ
บี
นี่แหละ
คือแบบแบ็คแฮนด์
อาร์ยูเท
กล้าตีแบ็คแฮนด์
ไม่ได้
นิสทำการแข่งขันข้อที่สี่
โอ้โห เจ็ดต่อแปดริวนำ
อุ้ยออก
แปดเท่านะครับ
แบ็คแฮนด์ใช้ทำแต้มครับ
ผมผมบอกแล้ว back backspin ดีดูไว้ตัวนี้ back ดีกับโฟแมวโคตรแมว
นี่วันนั้นคนนี้ไหมที่พี่ตีด้วยอยู่
ใช่
ใช่ไหม
ครูปรับผมนั่นแหละ ครูปรับตลอดกัน อ้าวหลุด
โอ้ยสุดแล้วครับสุดแล้วด้วย
แปดเก้าริวโดนนำนะครับ ริวโดนนำแปดต่อเก้า คุณต้นขอนแก่นในแบ็คเขาแน่นมากยางจีนแบ็คแน่น อ้าวลง
โอ้ ยเอาเลยเอาเลย
แปดสิบครับ
เอาเลยเอาเลยยาวยาว
ริวโดนนำหนึ่งต่อสองเซตนะครับ
สองหนึ่งนะถ้ามีนำ
โดนทำเอาเอ้ยไม่ใช่โดน game point ครับ โอ้ยหลุดโฟ
เฮ้ยเอาเอาเอา
สิบต่อเก้านะครับ
กดดันไป
ไม่รู้จะดิวหรือว่าจะเกม
อยู่หรือจะไปครับ เฮ้ย
เอาเสิร์ฟหลุดมือดิวครับรอดบุดวิด
เสียไง ไม่มีโอกาสเก็บ
โอ้โหคู่นี้มันจริง มันจริง บอกแล้วมันจริง
โอ้โห
โอ้โห เอ้า
เอาเลยเอาเลย
โดนแบ็คแฮนด์ไว้แน่นไว้เขาแบ็คแน่นไว้
โดนได้ไปหาจะได้แต้มจะได้แต้ม
สิบเอ็ดสิบ
จะกลับมาโฟไม่ทันเด็ก
เท่าไหร่อ่ะ
สิบต่อเก้าพี่
โอ้โห มันๆทั้งนั้นเลยต่อ
มันดิพี่
เออ อ้าว ริวโดนไปแล้วครับ
เกมครับ
เกมไป ดิวแพ้ดิวเซต สี่ครับ ดิวแพ้ไปหนึ่งต่อสามแพ้คุณต้นขอนแก่นนะครับ อันนี้คุณแมวก็จะกำลังจะหวด backspin
ครับตอนนี้มีการพลิกล็อก